वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีพฤษภประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2565 จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะแม้จะมีอุปสรรค แม้จะมีความทุกข์ สิ่งเดียวที่จะช่วยเราได้ในสิ่งแรก คือพลังของเราเองค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน มหาเทวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีพฤษภประจำปี 2000 ขอโทษค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 ค่ะ เกณฑ์ความรัก ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้า เกณฑ์ความรักในช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคกับรักซ้อนหรือมือที่สามเกิดขึ้นค่ะ มีเกณฑ์ได้โชคจากคนที่อยู่ทางไกล คนทางไกลจะนำโชคนำสิ่งที่ดีมาให้ หรือได้เกี่ยวข้องกับโชคลาภจากทางต่างประเทศค่ะ งานไม่ค่อยได้ดั่งใจ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจ เหมือนกับเราทำดีที่สุดแล้ว แต่มันก็ยังไม่เป็นดังใจที่เราต้องการค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นคนรักที่อยู่ทางไกล หรือเราจะได้เกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลต่างประเทศก็เป็นไปได้ค่ะ อุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นคลี่คลายไปได้ แม้จะมีเรื่องทุกข์ เรื่องกลุ้มเป็นกังวล คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ลึกๆในใจมีเรื่องทุกข์ เรื่องกลุ้มเป็นกังวล แต่บางครั้งเรื่องกลุ้มเรื่องทุกข์เป็นกังวลนี้ เพียงได้แต่เก็บไว้ในใจ ไม่สามารถพูดกับใครได้ มันเป็นความทุกข์ที่ซ่อนลึกในใจ จะได้เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากสถาบันการเงิน เงินก้อนกำลังจะเข้ามาในมือค่ะ บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น มันคือบ่วงชะตากรรมที่คุณต้องพบเจอ หมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้น คุณต้องหลีกหนีมันไม่ได้ ต้องพบเจอค่ะ งานสุมรุมเร้า มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้า หมายถึงว่าเรื่องงานนู่นงานนี้ที่ต้องทำต้องจัดการ หมั่นสร้างบุญทำทานสร้างบารมี สิ่งดีๆจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล คุณบารมีที่คุณสร้างสมไว้จะช่วยเหลือคุณให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นคนรักที่อยู่ทางไกล จะได้ติดต่อกับคนที่อยู่ทางไกลค่ะ การเงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ช่วงนี้เงินจะมีเข้ามาจากสิ่งที่คุณลงทุนไว้ค่ะ เกณฑ์ของความรัก คนที่ยังโสด มีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ คนที่เข้ามามีเกณฑ์ที่จะเป็นเนื้อคู่ของคุณ แต่ก็ดูให้ดีนะคะ ระวังรักสามเศร้า หรือเขาที่มีเจ้าของอยู่แล้ว บางทีเอ้าทำไมมหาเดวีบอกว่าเป็นคู่กัน บางทีคนที่มาพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เป็นพรหมลิขิตค่ะ เด็กคนอายุน้อยจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ จะได้เงินเกณฑ์เงินจะไม่ขาดมือ ช่วงนี้จะเข้ามาทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็ก แต่มักจะเป็นเงินที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองค่ะ โชคลาภช่วงเดือนนี้ก็เบาๆหน่อยนะคะ แต่อดใจไม่ได้ก็เสี่ยงพอได้ลุ้นค่ะ อย่าเสี่ยงเยอะ เพราะโชคลาภไม่เน้นเท่าไหร่ มักจะได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะ สรุปสำหรับราศีพฤษภประจำเดือนกุมภาพันธ์ เกณฑ์การเงิน โชคลาภเบาๆในการเสี่ยง แต่เงินมีเข้ามาไม่ขาดมือ อาจจะเป็นเงินที่คุณลงทุนไว้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะยังโสดหรือมีคู่อาจจะอีลุงตุงนางพบเจอคู่ครอง แต่ก็ระวังรักสามเศร้า รักซ้อนซ่อนรัก หรือไปรักคนที่เขามีเจ้าของ ก็ขอให้ระมัดระวังค่ะ บางทีมันก็หลีกหนีไม่ได้ แต่ขอให้มีสติบ่วงชะตากรรมเนาะ เราต้อง ระมัดระวังด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานนั้นไม่ค่อยได้ดังใจ ไม่เป็นดังเป้าหมาย แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพเพียงแค่อ่อนเพลียเท่านั้นค่ะ